อัศจรรย์ สองพระอริยเจ้า ช่วยกันรักษามะเร็งให้ลูกศิษย์ หลวงปู่ดู่ หลวงพ่อเกษม ด้วยวิธีอะไร ทั้งๆที่ท่านไม่เคยออกไปไหนเลย เรื่องนี้เกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด วันหนึ่ง ขณะที่ข้าพเจ้าแต่งหน้ากำลังจะไปรับลูกที่โรงเรียน ก็สังเกตเห็นว่าคอของตนเองบวม จึงไปโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เพื่อทำการตรวจ แพทย์พบว่ามีก้อนเนื้อขนาดเท่าลูกมะปรางอยู่ในคอ แพทย์บอกว่าอาจจะเป็นเนื้อร้ายต้องผ่ามาพิสูจน์ เมื่อรู้ดังนั้น ข้าพเจ้าก็รีบเดินทางไปหาหลวงปู่ดู่ที่วัดสแก พอไปถึงก็กราบเรียนท่าน ท่านพูดด้วยเสียงอันดังว่า ไม่ปงไม่เป็นหรอกมะเร็ง แล้วท่านก็เล่าให้ฟังว่า มีชาวบ้านมาหาท่าน เขาเป็นมะเร็งในมดลูก ท่านทำมือให้ดูว่าก้อนเนื้อมีขนาดเท่าลูกส้มโอ หมอบอกว่าต้องผ่าตัด เขากลัวมากเลยมาหาท่าน ท่านก็เมตตาให้เขาดื่มน้ำมนต์และให้ภาวนาไปด้วย ชาวบ้านผู้นั้นก็ปฏิบัติตาม คือดื่มน้ำมนต์แล้วภาวนาพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคัจฉามิอย่างเคร่งครัด จนครบสามเดือน ก็ไปหาหมอตรวจดู ปรากฏว่าก้อนเนื้อนั้นได้หายไปอย่างน่าอัศจรรย์ หลังจากที่ท่านเล่าให้ฟังแล้ว ท่านก็เมตตาอธิษฐานจิตดอกบัวให้ข้าพเจ้านำกลับไปต้มกับน้ำมนต์ ดื่มเป็นประจำทุกวัน และให้ภาวนาไตรสรณคมไปด้วย คืนหนึ่ง ข้าพเจ้านอนหลับฝันไปว่า ข้าพเจ้ากับสามีนั่งอยู่ในเรือลำหนึ่ง โดยนั่งข้างหน้า และมีคนนั่งอยู่กันเต็มลำ เรือลำนี้มุ่งหน้าข้ามไปยังเกาะกลางทะเล บนเกาะมีคุณตาคุณยายนั่งอยู่ในกระท่อม พอไปถึง คนทั้งหลายก็ขึ้นฝั่งไปให้ท่านทั้งสองรักษาโรคให้ด้วยการเป่า เมื่อท่านทั้งสองเป่ารักษาให้ คนเหล่านั้นก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บในทันที แล้วพากันกลับลงเรือ ส่วนข้าพเจ้าเป็นคนสุดท้ายที่เข้าไปขอให้ท่านทั้งสองช่วยรักษา คุณตาคุณยายกลับบอกว่า ข้าช่วยเองไม่ได้ ได้ยินเพียงเท่านี้ ข้าพเจ้าก็ร้องไห้อ้อนวอน ขอให้ท่านทั้งสองช่วยด้วยเถิด และข้าพเจ้ายังตัดพ้อว่า คนอื่นเขามากันเต็มลำเรือ ท่านยังช่วยได้ ทำไมเราคนเดียว ท่านถึงช่วยไม่ได้ อ้อนวอนทั้งน้ำตาอยู่นานก็ไม่เป็นผล ข้าพเจ้าจึงเดินร้องไห้กลับมาเพื่อจะลงเรือ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงท่านเรียกแล้วพูดว่า เอาอย่างนี้มีคนเดียวที่ช่วยได้ ข้าพเจ้ารีบถามว่าเป็นใคร ท่านก็บอกว่าหลวงพ่อเกษมเขมโกที่ลำปาง ข้าพเจ้าจึงพูดว่าหลวงพ่อเกษมเขมโกท่านพบยาก ไปก็ลำบาก ไม่รู้จักใครที่จะพาไป ท่านบอกว่าให้ไปอยุธยาแล้วจะมีคนพาไป เมื่อตื่นขึ้นมา ข้าพเจ้าก็รีบไปหาหลวงปู่ดู่ที่วัดสแกทันที ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงแล้ว ข้าพเจ้ากราบเรียนท่านให้ฟังถึงความฝัน ท่านก็เลยพานั่งสมาธิ กำหนดพาข้าพเจ้าไปกราบหลวงพ่อเกษมเขมโกที่สุสานไตรลักษณ์ แล้วนิมนต์หลวงพ่อเกษมเขมโกมาวัดสแก เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ที่หลวงพ่อเกษมเขมโก ท่านมาให้เห็นเป็นกายเนื้อ นั่งอยู่ด้านขวามือของหลวงปู่ดู แล้วข้าพเจ้าก็กราบเรียนท่าน หลวงพ่อเกษมท่านก็รักษาให้โดยการเป่า หลวงปู่ดู่ท่านอย่างเมตตาฝากข้าพเจ้ากับหลวงพ่อเกษมว่า วันข้างหน้าหากข้าพเจ้ามีอะไรติดขัด ก็จะขอให้กราบเรียนหลวงพ่อเกษมเขมโก ซึ่งท่านก็พยักหน้ารับ ข้าพเจ้านึกรู้ทันทีว่า หลวงปู่ดู่จะต้องละสังขารก่อนหลวงพ่อเกษมแน่นอน พอกลับมาบ้าน อาการที่เป็นอยู่ก็ไม่ทรุดโทรม แต่ค่อยๆดีขึ้น ทว่าหลังจากที่หลวงปู่ดู่ท่านละสังขาร ข้าพเจ้างานยุ่งมาก ทำให้จิตไม่ค่อยมั่น ภาวนาบ้าง ไม่ภาวนาบ้าง แล้วก็เชื่อผู้อื่นที่หวังดี แนะนำไปหาหมอหลายหมอ จิตจึงไม่นิ่ง นั่งสมาธิไม่ค่อยดี ร่างกายจึงเริ่มทรุดโทรม ต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัด เมื่อผ่าตัดเสร็จและฟื้นขึ้นมา ข้าพเจ้าได้เห็นวิญญาณของผู้ชายคนหนึ่ง กลายเป็นไก่ตัวผู้ตัวใหญ่มากยืนอยู่ เห็นเหนียงที่คอยาวจนเกือบถึงพื้น เขาบอกว่า ข้าพเจ้าเคยช่วยแม่จับขาเขาและทำร้ายเขาถึงชีวิต ไปทำเขาไว้ เขาโกรธก็เลยตามมาจะแก้แค้น รอโอกาสที่จะแก้แค้นข้าพเจ้ามานาน จนกระทั่งตัวเขาแก่มาก เหนียงยาวเกือบถึงพื้น หลังจากผ่าตัดได้หกเดือน หมอก็ให้กลืนน้ำแร่ฆ่าเชื้อ และป้องกันมะเร็งที่คอเจ็ดวัน วันแรกประมาณบ่ายสามโมง กลืนน้ำแร่หยดเล็กๆ พอห้าโมงเย็น คอเริ่มบวมแดงไปหมด กลืนน้ำลาย กลืนน้ำไม่ได้ ต้องนอนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม เตียงที่นอนล้อมรอบไปด้วยแผ่นตะกั่วกันรังสี อยู่คนเดียวห้ามเยี่ยม หมอและพยาบาลจะเข้ามาต้องใส่ชุดกันรังสี ข้าพเจ้าเกิดอาการแพ้มาก จึงกดออดเรียกหมอ บอกหมอถึงอาการ แต่หมอก็ไม่เชื่อ คงเพราะกรรมมาบังไว้ ตอนทุ่มครึ่ง พยาบาลนำยานอนหลับมาให้ทาน ก็แอบเอาไว้ไม่ยอมทาน ข้าพเจ้าสวดมนต์ไหว้พระ รับศีลเพื่อเตรียมตัวตาย เพราะจำได้ว่าหลวงปู่ดู่ท่านสั่งแล้วสั่งอีกเป็นสิบสิบครั้ง ก่อนที่ท่านจะละสังขารว่า ก่อนตายสำคัญมาก ต้องมีสติภาวนารักษาศีล และเนื่องจากข้าพเจ้าเคยอ่านหนังสือของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านเขียนไว้ว่า ก่อนตายให้นึกถึงพระนิพพาน และให้ภาวนาว่า นิพพานัง ปรมัง สุขัง ข้าพเจ้าจึงได้ทำตาม แล้วก็นอนทำสมาธิภาวนาไปเรื่อยๆ จิตก็ดี พอภาวนาไปได้พักหนึ่ง จิตก็หวนคิดถึงลูกคนเล็ก ซึ่งมีอายุเพียงขวบกว่าๆ เกิดความคิดว่า เมื่อตายแล้ว หากไปนิพพานก็จะไม่ได้กลับมาเห็นลูกอีก เลยเปลี่ยนคำภาวนาเป็น พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ จิตก็รวมดี ไม่นานนัก ข้าพเจ้าก็เห็นตัวเองสวมชุดขาว ออกเดินในทุ่งอันกว้างใหญ่ มีต้นข้าวเขียวขจีอ่อนพริ้วไปตามกระแสลม ทันใดนั้น ข้าพเจ้าก็เห็นดวงสว่างปรากฏขึ้น และเห็นหลวงปู่ดู่ท่านมา จึงรีบตรงเข้าไปกราบท่าน ท่านก็พาไปยังกุฏิที่ท่านอยู่ ซึ่งหน้ากุฏิท่านนั้นมีลำธารเป็นแก้วใส และมีต้นโพธิ์ทองแก้วเป็นแก้วใสสองต้น สูงประมาณสองเมตร อยู่ด้านหน้ากุฏิ ท่านนั่งห้อยขาอยู่บนกุฏิ ซึ่งเป็นทองสวยอร่ามมาก ข้าพเจ้าก็เข้าไปกราบท่านแล้วบอกว่าจะขออยู่กับท่านตลอดไปไม่กลับ ท่านก็บอกว่าอยู่ไม่ได้ บุญยังไม่พอ ข้าพเจ้าร้องไห้ ทวงสัญญาว่า หลวงพ่อเคยรับปากลูกว่าจะให้ลูกเกาะชายผ้าเหลืองไปทุกภพทุกชาติ ลูกจะไม่ขอกลับไปแล้ว ท่านจึงพูดว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ลงไปทำความดีอีกสิบปี แล้วค่อยว่ากันใหม่ ก็เลยตกใจตื่นขึ้นมา ดูนาฬิกาเป็นเวลาเกือบตีสี่ และเป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก เพราะอาการที่ป่วยอยู่ทุกอย่างได้เริ่มหายเป็นปกติ ข้าพเจ้าอยู่ในโรงพยาบาลครบเจ็ดวัน ก็ได้กลับบ้าน และหายจากโรคร้ายอย่างเด็ดขาด ไม่มีอาการเจ็บป่วยอีกเลย ข้าพเจ้าได้แต่กราบแทบเท้าหลวงพ่อทั้งสอง เพื่อขอบพระคุณที่ท่านเมตตา อนุเคราะห์ให้ความช่วยเหลือข้าพเจ้าและครอบครัวในทุกๆเรื่องตลอดมา กระทั่งทุกวันนี้ หลวงปู่เกษม พระอริยะเจ้าที่หลวงปู่ดูให้ความเคารพมาก กล่าวกับลูกศิษย์ว่า อยากฟังธรรมะ ให้ไปหาท่านพุทธทาส อยากไหว้พระปฏิบัติดี ให้ไปไหว้หลวงปู่ดูวัดสแก